แท้ที่จริงแล้ว คนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์ต่างกันแค่นิดเดียว คนหนึ่งมองหาสิ่งที่ขาด อีกคนมีความสุขกับสิ่งที่มี คนหนึ่งมัวแต่นั่งเสียใจกับคนที่จากไป อีกคนขอบใจกับคนที่ยังอยู่ข้างๆ คนหนึ่งมองหาแต่วิธีลืม อีกคนทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อีกคนเข้าใจว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป คนหนึ่งคิดแต่ว่าตัวเองไม่มีค่า อีกคนเห็นค่าคนที่รู้ค่าตัวเอง คนหนึ่งพูดไม่คิดกับคนที่รัก อีกคนคิดก่อนพูดกับคนที่รัก คนหนึ่งมองหาแต่ความรัก อีกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วไม่มีคนรักก็ไม่มีทุกข์ คนหนึ่งคิดแต่จะครอบครอง อีกคนเข้าใจว่าการไม่ครอบครองก็จะไม่สูญเสีย คนหนึ่งหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อดับทุกข์ อีกคนเรียนรู้ว่าทุกข์อยู่ที่ใจ คนหนึ่งเก็บทุกเรื่องมาคิด อีกคนอภัยทุกเรื่องก่อนนอน ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทุกอย่างนั้นเป็นทุกข์ ดังนั้นทำทุกวินาทีให้มีค่าที่สุด ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมานึกเสียใจในภายหลัง ขอขอบคุณ คุณนิรุตสิริจันยาด้วยนะครับ